ส่วนกลางนี่ก็คือทำเป็นแค่แนวทางเพื่อ จูงกันเข้ามาเท่านั้นเองแต่เมื่อเราออกจากลานธรรมไปแล้วเนี่ยเป็นของใครของมัน เราจะสวดอิติปิโสสวดพาหุงหรือจะสวดอะไรก็ช่างเป็นเรื่องส่วนตัว ซึ่งใจเราตั้งขึ้นมาเอง ทุกท่านที่บวช ปีนี้เนี่ยผมมีขอโมทนาบุญอย่างยิ่งเลยเพราะว่า ทุกปีที่เราบวชเราบวชให้ในหลวง ร.5ไม่ใช่ร.9แล้วแต่ว่าปีนี้หลวงปู่ท่านเสีย ถ้าใครบวชปีนี้ก็เหมือนกับว่าบวชให้หลวงปู่ ท่าน แล้วก็พระราชินีด้วย ซึ่งมันก็ได้อานิสงส์หลายต่อ ทั้งตัวเราเองด้วยแล้วก็เป็นการแสดง ความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ หลวงปู่ท่านเคยพูดอยู่บ่อยๆนะ ถึงจะดีจะชั่วยังไงก็เป็นครูบาอาจารย์จะดีจะชั่วยังไงก็เป็นลูกศิษย์กัน ท่านเขาพูดว่าอย่างนี้ หลายครั้งหลายคำที่ท่านพูดมามันก็จะติดใจเรา แต่ว่า เราบวชเข้ามาแล้วก็ถือว่า ทำให้เต็มที่ที่เราจะได้ บางคนก็บวชมาหลายหน หลายครั้งหลายคราว ตั้งแต่หลวงปู่อยู่จนท่านเสีย ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่บางคน ก็เพิ่งจะเข้ามาบวช ย้อนนึกถึงไปครั้งหลังๆนู่นๆไม่รู้ว่าแต่ก่อนโอ้พระเยอะแยะบางทีลานธรรมเนี่ยพ่วงไปถึงนู่นยังไม่พอนั่งเลยแต่ละปี แต่ก่อนเนี่ยนั่งหนาวกันบ้าง สารทุกข์สุขดิบผ่านกันมาได้เรื่อยๆมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ก็ ให้เราเอาเฉพาะเรา ให้ตั้งอธิษฐานเอาว่าจะทำอะไรบ้าง10 วันนี้ จะได้มากได้น้อยขนาดไหนเนี่ยอยู่ที่ตัวเรานะแต่ว่าสถานที่นี้แค่ ช่วย เขาเรียกว่าเป็นแค่สถานที่ต้อนรับ แต่สัปปายะหรือไม่สัปปายะถูกใจหรือไม่ถูกใจเนี่ย ก็เป็นเรื่องของเราอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นแล้วนี่ถ้าทุกท่านบวชมา ก็ต้องภาคเพียรเอา สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรขาดจากใจนะก็คือวิริยะ ความเพียรอย่าให้มันขาดออกจากใจเรา เพราะถ้าความเพียรขาดไปแล้วเนี่ยมันตกไปจะขี้เกียจ แต่ถ้ายังมีความเพียรมันก็จะช่วยทำได้ ขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำ ชอบก็ทำไม่ชอบก็ทำสวดมนต์ไหว้พระ กลับไปถึงปกถึงเต็นท์นี่ก็เป็นช่วงที่เรา ครูบาอาจารย์หรือว่าหลวงพ่อท่านปล่อยแล้ว เป็นช่วงที่เราสามารถปฏิบัติต่อได้ เต็มที่มากกว่าในลานธรรม มาในลานธรรมนี้ก็เหมือนกับมาแสดงให้คนอื่นเขาเห็นนั่นเองนั่งก็ไม่เต็มที่ ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยตัวสำคัญเลย แต่ถ้าเป็น คนที่เขาปฏิบัติอยู่เป็นประจำนะ ไม่ได้บอกยากพอลุกตัวปุ๊บปั๊บก้าวขาขวาขาซ้ายก็ดูออกแล้ว มีสติแล้วว่ามีสติแต่คนที่ไม่เคยฝึกก็จะไม่รู้เลย แต่คนฝึกประจำก็จะรู้ เดินเขาก็นับก้าว นั่งเขาก็นับลมหายใจกินข้าวก็นับคำจะนอน เขาก็ภาวนาจากพระสามหนสวดมนต์ สามจบ นอนหลับ ดังนั้นแล้วนี่ มันไม่ได้อยู่ที่ใครเลยอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น ไปไหนก็ช่าง ให้เราภาคเพียรเรา เพราะเวลามันเหลือน้อย เหลือน้อยสำหรับ นักปฏิบัติธรรม เราก็ ปฏิบัติธรรม9 วันนะที่จริงแล้วเหลือแค่8 วัน ไล่ไปไล่มาก็เหลือแค่7 วันนิดๆหน่อยๆเองวันวันนึงแล้วก็ข้ามไป ข้ามไปข้ามไป มองดูคนข้างๆครับ บางทีหลวงตาแก่ๆท่าน ตั้งใจเอาสวดมนต์ เอาเพื่อนเป็นเพื่อนเอาเพื่อนเป็นครู บางตาบางรูปท่านอายุมากท่านก็นั่งตัวตรงไม่กระดุมกระดิกพนมมือไม่เคยล่วงลงมาหา ไปข้างล่างเลยบางทีบางรูปเห็นไหม สวดมนต์ตั้งตัวตรง บางคนสวดไปทีโซ่ก็วางมือก็ล่วงลงล่วงลงล่วงลงต่อไปก็ไปกราบเจ้าโลกแล้ว ก็ดูเพื่อนข้างๆเราเอามาเป็นแรงกระตุ้นใจเรา บางคนเขา ไม่ตั้งใจก็ปล่อยเขาไป ได้มาแค่ไหนก็แค่นั้นแต่คนที่เขาตั้งใจก็มีเยอะ เขาตั้งใจทำเอา คราวนี้ มันได้ผลมากได้ผลน้อย มันก็เป็นความภูมิใจของเราที่ได้ทำและบุญที่เราได้มาปุ๊บเราอุทิศให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านเคยสั่งเคยสอนเรามา เราก็กลายเป็นคนที่มีความกตัญญู คนที่มีความกตัญญูก็คือ คนที่มีความดี เป็นคนดีเป็นเครื่องหมายของคนดี บางคนก็บอกว่าหลวงปู่ท่านเสียไปแล้ว ก็ไม่รู้จะบวชไปทำไม ไม่รู้หลวงปู่ท่านเสียไปแล้วบางคนก็ไม่เข้าวัด บางคนก็ หาทางออกทะเลาะกัน หาทาง เลี่ยง ผมว่า พอท่านหลวงปู่ท่านเสียเนี่ยถ้าปีนี้ไม่บวชนะ เหมือนคนอกตัญญูถ้าผมเป็นฆราวาสเนี่ยถ้ารู้นี่ผมจะ มาบวชทันทีจะไม่มีข้อแม้อะไรทั้งนั้น เพราะท่านช่วยเราเยอะ แต่คนอื่นไม่รู้นะแต่ว่า ช่วยในที่นี้ไม่ได้ช่วยว่าท่านช่วยในการเลี้ยงใจเราให้มีความสุข ทำไมบางคนเข้าหาหลวงถึงชอบเข้าหาหลวงปู่พอเข้าใกล้ท่านแล้ว ท่านทำให้เรามีความสุขเหมือนกับท่านแผ่เมตตาให้เรา มันลืมทุกข์ลืมโศก อยู่ใกล้ท่านแล้วคนก็เลยอยากเข้าหาท่าน แต่ท่านก็คอยแก้ปัญหาให้เรา ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่คอยแก้ปัญหาให้ งั้นที่มาบวชวันนี้ ทุกท่าน ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองดีก็ดีหรือเพิ่งเข้ามาก็ดี เราก็ ทำบุญได้มากน้อยขนาดไหน รักษาศีลได้มากขนาดไหนทำทานขนาดไหนก็แผ่เมตตา แผ่บุญกุศลให้ท่าน มันจะได้บุญเพิ่มพูนขึ้นมาแผ่ไปก็ไม่ใช่อะไรครับก็ตัวเรานี้เองได้ ท่านจะได้หรือไม่ได้ไม่ต้องสนใจที่เราทำไปทั้งนั้นเป็นของเราตัวทั้งนั้นตัวเราทั้งนั้น ดังนั้นแล้ว เมื่อเราเข้ามาแล้ว บวชแล้วสละเวลาแล้ว ตัดกังวลออกให้หมด ตัดความกังวลออกให้หมดอย่าไปคิด ว่า อากาศมันจะหนาวจะมีผ้าห่มไหมมีอะไรทั้งหมดตัดออกไป เราก็ตัดกังวล แล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มความอยาก เข้ามาในการปฏิบัติถ้าเป็นภาษาทางธรรมก็เรียกว่าฉันทะความพึงพอใจที่อยากจะปฏิบัติ อยากปฏิบัติถ้าคนที่อยากปฏิบัตินะบางคนนี่เขารอมานะปีนึงรอ5 ธันวาหรือว่าวันที่1 ธันวา รอมาทั้งปี พอได้มาเจอสถานที่ปุ๊บ ความอยากที่มันสะสมมา มานั่งพอได้มาบวชปุ๊บมาปุ๊บจากความอยากมันกลายเป็นความชอบ เดินไปก็ยิ้มอิ่มในใจ อย่างผมเนี่ยผมอยากจะเดินธุดงค์อยากออกเดินธุดงค์หลายปี ปีนี้ได้เดินธุดงค์ ผมมีความสุขมาก แดดจะร้อนลมจะหนาวผมยิ้มของผมตลอดเลยในใจผม ผมสบายใจ เพราะความอยากของผมมาเต็มที่แล้วพอความอยากได้เต็มที่ได้สนองความอยากคือมันมีความสุข กลายเป็นความชอบ เดี๋ยวไม่รู้ว่าคนจะเป็นยังไงนี่เล่าให้ฟัง สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้วยเป็น คนที่ดูแลป่าแทนหลวงปู่ทองดีหลวงปู่ สวนป่านี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเป็นของนักปฏิบัติธรรมทั่วสารทิศที่จะมาปฏิบัติ ผมแค่เป็นคนดูแลรักษา ถ้ามันขาดตกบกพร่องเราก็ต้องขออภัยด้วย ไม่มากก็น้อยปีนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำอาจจะไม่พอแต่มันก็หนาว คงบางคนก็อาจจะไม่อาบก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร สมทานเลย10 วันไม่อาบน้ำครับ ได้อยู่นะเป็นสีหอม นอกนั้นก็คงไม่มีอะไรมาก นะเมื่อเราบวชเข้ามาแล้ว ต้องละนิสัยฆราวาสนะครับเวลาเจอ พระที่เขาบวชก่อนแล้วก็ เรียกคุณท่าน คุณท่านท่านหลวงพี่หลวงพ่อถ้าไม่รู้จักจะเรียกอะไรก็ เรียก อะไร เขาเรียกว่าเรียกเขาคือเรียกยังไงก็ได้ครับ พอเรียกเขาแล้วเขาไม่ตาเขียวใส่เรานะครับ ทำนองนั้นเนี่ย คือบางทีเป็นเพื่อนกันบางทีถ้าบวชเข้ามาแล้วก็ค่อยๆละนิสัยเริ่มจากการเรียก พระที่เขาบวชก่อนก็เรียกหลวงพี่อาจารย์หลวงพ่อก็ได้ เราเรียกแล้วเขาชอบหรือไม่ชอบก็ดูหน้าตาเขาด้วยนะ เผื่อเรียกกันแล้วเขาไม่ชอบใจเขาก็จะไม่คุยด้วย แต่เราที่บวชเข้ามาวันนี้ก็เรียกกันให้ถูกท่านคุณก็ไป ทำไป10 วัน อยู่ที่บ้านเรียกอะไรไอ้นั่นไอ้นี่ก็ว่าไปตัวกินกงกินไก่ก็ปล่อยมันทิ้งไว้ก่อน 10 วันนี้เรามา รักษาไว้ตรงนี้ แล้วก็ สำหรับพระที่จะ บวช ไม่นานนะอาจจะสึก ส่วนมากก็จะสึก 80% พยายามอย่าเล่นโทรศัพท์นะแล้วก็ อย่าคุยกับสีกา เพราะว่าถ้าท่านติดอาบัตินะครับท่านต้องไปอยู่ปริวาส ท่านต้องอยู่ต่อมันจะลำบากให้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องห้ามใจตัวเอง ที่จะไม่พูดคำที่มันนั่นขึ้นมา ฝากไว้ด้วยนะเพราะว่าหลวงปู่ท่านพอเขาบวชปุ๊บท่านจะบอกอนุศาสตร์แล้วท่านก็จะเตือนข้ออะไรปฏิบัติได้ก็จะปฏิบัติมาก สำหรับคนที่บวชน้อย นะครับเพราะว่าถ้าเราติดอาบัติออกไปไม่ต้องแก้อาบัติ หรือทำมาค้าขายไม่ขึ้น เราต้องแก้อาบัติ ก็เลยต้องเตือนท่านไว้สำหรับการพูดการคุย หรือพระภิกษุสงฆ์ด้วยกันก็สำรวจเรียกว่าเคารพกันตามอายุพรรษานะครับ การที่บวชก่อนก็เป็นรุ่นพี่คนนี้ หมายเลข 1หมายเลข 2หมายเลข 3ก็บวชก่อน หมายเลข 2ก็เคารพหมายที่ 1หมายเลข 3ก็เคารพหมายเลข 2มันจะบวชพร้อมกันแต่เขาก็ มันคนละทีสำเร็จคนละที พระเขาจะเคารพกันที่อายุพรรษา ดังนั้นแล้วก็ให้ทุกท่านรักษาเอาแล้วก็ จะพูดอัดทีเดียวเลยก็ไม่ได้ค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆให้ไปทีละเล็กละน้อย แทรกซึมเข้าไป แล้วก็กิริยานะครับดูดบุหรี่ก็ให้นั่งดูดนะครับ เยี่ยวก็ให้นั่งเยี่ยวนะครับ จะถุยน้ำลายเนี่ยก็อย่าไปถุยใส่กิ่งไม้ต้นไม้ นะครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์ สำหรับญาติโยมก็คงไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเขามีข้อห้ามอยู่ เพราะว่าท่าน เดินไปท่านเปิดสบงเยี่ยวนี่เขาเห็นหมดเลยนะครับ ทั้งสิ่งนอกสิ่งในก็เห็นหมดนะมันต้องนั่งลง แล้วก็เยี่ยว ดื่มน้ำบุหรี่นะถ้าแอบได้ก็แอบดู อย่าไปเปิดไปเจอ แล้วก็มี พวกท่านเอาไปศึกษาเองไปอ่านเองนะครับอันไหนที่พออ่านได้ก็อ่านเอานะครับศึกษาเองว่าอันไหน ก็จะให้พูดมามันก็มีอีกย่อยมันก็มีเยอะแยะไปหมด แต่ที่พูดมาเนี่ย เมื่อเราเข้าหมู่คณะแล้วเนี่ย มันจะสวยงามเป็นกฎระเบียบที่ต้องทำร่วมกัน เมื่อเข้ามาในลานธรรมปุ๊บเนี่ย โทรศัพท์เราก็ จะเปิดเสียงนะกติกาสากลด้วย ถ้าจะเล่นก็เงียบๆเสียงสั่น หรือว่าเข้าลานธรรมแล้วไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ เปิดเสียงให้เบาที่สุด
ที่เบาเลย
ถ้าออกไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านก็ดูว่าถ้าเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆเขาเป็นยังไงก็ดูว่า
ใช่ มันต้องไม่หด
ช่วยอนุเคราะห์กันซึ่งกันและกัน
มันขาด
เพราะว่า
จะเป็น
ถ้ารูปหนึ่งเขาทำสมาธิสวดมนต์เวลาเล่นโทรศัพท์คุยกันเสียงดัง
มัน อยู่ที่
มันก็รบกวนเขา ดังนั้นให้พิจารณานะครับพิจารณาให้รอบด้าน ให้รอบคอบ พิจารณาดูเอาดีๆ ว่าเราเบียดเบียนคนอื่นเขาไหม เราเข้ามาบวชแล้วเราไม่ได้อะไรแต่เราก็จะไม่ทำลายคนอื่นเขา
ไป
รักษาตัวเองไว้ให้ดี ความดีเนี่ย